ดูปลามันอยู่ตรงนู้น ดูปลาดิ ใสขนาดปลาดูเห็นไหม
ไม่รู้มีป่ะ น้ำมันเลย น้ำลิ้นจี่ไม่รู้มีป่ะ
ดูปลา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 
ไม่มีใช่ป่ะ
น้ำใสไหลเย็น
น่าจะสงบมากนะตอนกลางคืนเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์ก็ได้ยินแต่เสียงน้ำเนี่ยแหละครับ
เป็นฝายที่เขาทำขึ้นมาแน่เลย
อันนี้เขาทำกั้นขึ้นมาเองครับอาจารย์เพราะว่าไม่นั้นอ่ะมันจะไม่มีทางเดินครับ ตรงนี้น่าจะลึกครับอาจารย์
ใช่สองเมตร
เขาบอกสองเมตรใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ปลาตัวใหญ่ เหมือนปลาตะเพียนเลยอ่ะ ที่น้ำตกมันจะเป็นปลาชนิดเนี้ย
ธรรมชาติดีอะค่ะอาจารย์
โหดูต้นไม้
ธรรมชาติไหมทุกคน
อืม ต้นไผ่มันสวยเห็นไหม
สวยเนาะ แล้วอากาศดีมากไม่ร้อนนะ เพราะมันอยู่ใน
น้ำแบบนี้น่ากลัวกลัวอะไรอ่ะ
น้ำ มันอยู่ใน
มันใสเกินไงมันมันนิ่งไง มีจระเข้ไง
ฮะจระเข้อาจารย์ ไม่มีมั้ง น้องแหลมอร่อยไหมอะ อยู่ฮาวาย
ระวังเจ้า
ชื่นดี
ระวังเจ้าแม่นาคีเป็นน้ำตาลบอก
อะไรนะ
หายเหรอน้ำตาล
เจ้าแม่นาคี พี่หมีหลบหน่อยเขาบอกพี่หมีหลบหน่อย
อุ้ยปลาตัวใหญ่อยู่ด้านล่าง
อืม
นั่นปลาหรือกุ้งวะปลา
น้ำน่าว่ายเล่นมากเลยอ่ะ
พี่หมีหลบหน่อย
มันมีสาหร่ายด้วยนะเนี่ยสาหร่ายลอย
หายแล้วโอ้สาธุ กว่าจะหาย
หมีหลบหน่อยเลย
สาธุค่ะ
พี่หมีหลบหน่อย
แม่จ๋า
เขาไม่เห็นเขียนป้ายเลยระวังจระเข้แล้วก็ยังไม่มีจระเข้
ไม่มี
ไม่มี
อะไรนะอรุณวิทย์ ไล่รุ่น เจอยืนนะคะ
โอ้โหดูต้นไม้ต้นนั้นดิรากแบบมโหฬารมากเลยอ่ะ
อันนี้ของพี่เหรอคะ
เกาะแล้วเกาะอีก
ขอบคุณมากเลยค่ะนี่เรามีน้ำ
โหสวยนะ ธรรมชาติจัดสรรเนี่ยดูดิ
อ่ะอ๋อมีใช่ไหมลิ้นจี่ใช่ไหม
บอกให้เลยว่านี่อะไร น้ำอะไร น้ำดาวนะคะมีคนสวยร้านค่ะแม่ไม่ได้อะนะคะจากของกินนะคะให้สวยนะคะขายคู่น่ารัก
ได้ไหม
ไร่องุ่นรีสอร์ท
อืม
ไร่อรุณวิทย์รีสอร์ทเออไร่องุ่นทุกทีเลย
อ้าวน้ำแข็งนะเอ้ย
องุ่นรีสอร์ท
เห็นคลิปคุณอ้วนรีเทิร์นชมแล้วอาจารย์หรือยังดูแล้วจ้าเห็นแล้วจ้า
ไปเล่นพิซซ่าดีกว่า
ค้างคืนไม่ได้จ้าพรุ่งนี้มีงานจ้า
สวยมากเลย
ทั้งคืนก็ได้
น่าโดดน้ำเนาะ
น่าโดดน้ำ
ตรงนู้นมีอะไรวะ
น่าโดดมันร้อนไงแบบหลังแม่การมาแฉะหมดแล้วเนี่ย
น้ำเป็นน้ำ
ดูอาจารย์ ดูอาจารย์ดูอาจารย์
โอ้สวยอ่ะ
เหมือนเป็นสาหร่ายหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็มันเป็นใบน้ำไม้น้ำ
นี่ เราจะเดินตามอาจารย์ไปทุกอย่าง อาจารย์จะลง ลง ขึ้นเขาหรือลงห้วยเราก็จะเดินตามอาจารย์ไปนะ
ตรงนี้มันตื้นเนี่ย ไม้น้ำเต็มเลย ปลาตัวเล็กตัวน้อย รู้สึกสวยมากเลยเนี่ย มันเป็นสาหร่ายน้ำเนี่ย น้ำมันขึ้นสูงสุดถึงน้ำแข็ง
นี่อีกคนหนึ่ง
ดูต้นไม้
คนคอยติดตาม
เนี่ย อยากจะเดินลงมาข้างล่างแล้วเดิน
ถ้านอนนี่เดินได้ครับอาจารย์เราไม่ได้นอนนี่ครับ
มาได้ที่ดินรีสอร์ทที่นี่ได้ยังไง
นั่นน่ะสิครับ แอดปัดไม่มาชอบพลาดอะไรแบบนี้ครับแอดปัด <laughs> วันที่เขามาเล่นน้ำเล่นอะไรกันพักผ่อนชิวๆไอ้ไอ้เจ้านี่มันชอบมีงานวันนี้แหละวันที่อาจารย์มีเซอร์ไพรส์ได้ตู้ได้นู่นได้นี่ได้นั่นส่วนมากมันไม่เคยอยู่กันนะปัดอะ แล้วมันก็จะมา มาดูมา rerun ที่หลัง ปัดมันชอบมา rerun rerun ที่หลังครับอาจารย์ เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์เดินเดินอยู่บนสะพานเนี่ยนะ ดูถ่ายรูปบนสะพานช่ำๆสวยๆเลยอ่ะ
อาจารย์รองเท้าอาจารย์อยู่นี่
ช่ำๆสวยๆเลยอ่ะ
อาจารย์รองเท้าอาจารย์อยู่นี่
ดีนะอยู่บนหญ้า
ดีไม่อยู่บนดีไม่อยู่บนปู่
พอดีน้ำแข็งหมด
นี่กาแฟจ้ากาแฟยามเย็น
อันนี้อะไรอะครับไอ้
มีมะม่วง
นี่นะครับห้องพักเขา ห้องพักเขามีไก่หมดเลยเนี่ยมีไก่โจ้งไก่แจ้มีหมด
เห็นปะ
ไก่กระโตกกระตาก
ค่ะนะคะ
ห้องอาหาร
เป็นที่
กาแฟ
มีไก่จุ๊บจุ๊บ
ถ้าเรามีสถานที่ปฏิบัติของเราน่าจะอยากทำระเบียงเงี้ย
เนี่ยจริงอาจารย์
อ๋อครับ
ระเบียงอย่างเงี้ยสวยใช่
ใช่
เหมือนหลวงพ่อ
ทำเป็นเหมือนระเบียง
เหมือน เอ่อ หลวงตาสินทรัพย์ใช่ไหมครับอาจารย์
อาจารย์ที่ทำที่พักปฏิบัติธรรมแบบนี้ดีมาก
ชื่อร้านอะไรไร่อรุณวิทย์ครับอุ้ยอีกัวน่าอีกัวน่า
นะ
อีกัวน่าอีกัวน่า
อีกัวน่าหรืออีน่ากลัว
อืม
อ๋ออุ้ยสวยอ่ะ
อีกัวน่า
กิ้งกา
อาจารย์ ไว้อาจารย์มา
โอ้ย
นี่
พักนะคะ
เป็นแผล
เห็นปะใครเห็นอีกัวน่ามั่ง
ไหว
อีกัวน่า
ใครเห็นอีกัวน่ามั่ง
ขอเชิญ
ตรงต้นไม้
ตัวใหญ่มาก
รอน้องปัดเอาให้ครบโอ้น้องปัด
บอแมนกระปอมเด้อกระปอมบ่ใหญ่ขนาดนี้เด้อ
แสงมันไม่มีแล้วอ่ะพี่แก้ว
อีกัวน่า
อืม
อีน่ากลัว
สาหร่ายใบบัวอะไรมันอยู่ใต้น้ำสวยมากเลย
ถ่ายเข้ามา
ตัวหน้าหรืออีน่ากลัวเอาดีๆ
เอาดีๆนะสิบกว่าปีก็ไม่ไม่เข้ามาเลยนะ ถ้าไม่ใช่อาจารย์มานะ
อีกัวน่าหรืออีน่ากลัว
sorry
มีคนแอบหัวเราะ
อ๋อผมเคยมาเหรอ
ดูแลสุขภาพดีๆนะ ปัดอะเหมือนเดิมเลยอะ ไม่อ้วนเลย
หกสิบหกเข้าหกสิบเจ็ดแล้ว
ทำที่
ก็เท่าคุณต่อยอะ
ห้องโล
ไร่อรุณวิทย์นะไร่อรุณวิทย์
ไล่อรุณวิทย์
สาหร่ายเขียวๆนี่สวยจัง
มวกเหล็ก
รีสอร์ท
มั่วเหล็กมวกเหล็กมวกเหล็ก
มวกเหล็ก
มวกเหล็ก
มันเป็นพืชพื้นนะ
ไร่อรุณวิทย์รีสอร์ท
ไม่ใช่ว่าลอยน้ำแบบสาหร่ายบ้านเรา เพราะมันขึ้นมาจากข้างบนใช่
ใครอยู่ใครอยากมาเที่ยวมาพักผ่อนที่นี่ได้นะคะ
เอาไปปลูกก็ไม่ขึ้น
ไร่อรุณวิทย์นะคะอยู่แถวสระบุรีมวกเหล็กนะคะ
มันขึ้นมาได้ยังไงมันอยู่ในใต้น้ำไปเลย
ใครอยากมาพักที่นี่นะคะผ่านมามาเที่ยว
ใช่มันมาจากดินเห็นป่ะ สาหร่ายมันเลยดูสวยอ่ะ
สระบุรีนะคะมวกเหล็กก็เชิญค่ะ
ดูดิพืชน้ำสวยมากอาจารย์ชอบตู้ที่มันเป็นพืชน้ำปลูกอยู่ในตู้อ่ะ
ไร่ อรุณวิทย์นะคะ บรรยากาศดีมาก
แต่เลี้ยงดูยากมากอาจารย์แบบ
ดูวิวดูวิว
ที่เขาจัดประกวดกันเลยอ่ะ
บรรยากาศ
แคปได้แคปนะแคปได้แคป
ตู้น้ำมาใส่อยู่นั้นอ่ะ แล้วสวยมาก
เป็น
เหมือนของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
เป็นไร่ของ
แต่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่สวย
อันนั้นลก
เออแต่ว่ามันมีมันมีที่แบบสวยเลยจัดแบบตู้ตู้น้ำแบบสวยๆเลยอ่ะมันมี
ปลูกตามเหตุ
ใช่
แต่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์บางอันอ่ะสวย บางอันอ่ะสวยบางอันดูรก
อืม
แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกชอบอ่ะ เป็นเป็นสไตล์แก
ตอนแรก
ฟิลป่าดงดิบครับ
ตอนแรกแรกเลย ก็คิดอยู่ว่า เอ๊จะเชิญอาจารย์มาบรรยายในห้องเอ้ยพาอาจารย์ไปดูห้องประชุมไหม
เออ เชิญอาจารย์มาบรรยายที่นี่สิคะคุณแก้ว
ก็คนคนที่เขารับงานเขาบอกว่าหมด
ฮะ แล้ว
หมดเขตไม่มีแล้ว
โอเค
หมดเวลา ก็เลย แม่
ใครอยากมาบรรมาฟังอาจารย์บรรยายที่นี่ยกมือขึ้น
มะขามหลายต้น
อาจารย์น่าจะจัดอาจารย์น่าจะจัดทริปแบบวัดเอ่อปฏิบัติธรรมที่นี่กันดีนะคะสักสองวันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ยินดี
อาจารย์เห็นด้วยไหมคะเปิดปฏิบัติธรรมเรา
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปดูห้องห้องประชุม
<laughs> มีคนแกล้ง ให้เปิดปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีสถานที่
ก็เหมือนเล็ก นำไปเลยห้องประชุม
เขาเขาเปิดไฟอยู่แล้วเดิน
แล้วนะคะอาจารย์
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เข้าไปได้
เดี๋ยวอาจารย์เอารองเท้า เดี๋ยวจะไปดูห้องประชุมใหญ่
ใครเป็นอะไรอ่ะ
บาทครับ
ไหนไปเยอะหรือเปล่า
โดนอะไรลูก
หินบาดครับ
หินบาด
หินบาดหินบาดหินเหลี่ยมหินเหลี่ยม
ก็ใจดีด้วยเป่าพ่วงพ่วงพัตเตอร์ปิดโต๊ะเลยเนาะ
เห็นไอ้ที่ชาร์จแบตของดิฉันวาง
หินไม่แพงนะแถวนี้หินบาท
กินน้ำอะไรกันหรือยังเนี่ย ฟังแล้วนะ
อ๋อเหรอจำก็ได้ด้วยเหรอ สิบปีแล้วนะ อาจารย์ ก็ไม่เล็กป่ะดูห้องประชุม ห้องประชุม
ว่า
ใช่ใช่ใช่ ตรงไหนค่ะข้างหลังค่ะ
ถ่ายรูปไปเขาหน่อย
ได้ครับได้ครับได้เลยครับ หนึ่งสองสามครับ
อาจารย์ไปไหนมาอาจารย์
สวยครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปินโตไปสวัสดีค่ะยัง
ปิ่นโต
ไม่สนใจอะไรหนูเลย
ชื่อปิ่นโต
ไม่สนใจอะไรหนูเลยอ่ะ
ชื่อปิ่นโต
อา
ดีนะ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
มาวันธรรมดาแล้วก็ เย็นแล้ว
อาจารย์ให้เล่นสามบาทเล่นห้าบาทไงมุก
ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะ
คนเยอะ
การยืนแน่นแน่ ไม่ปล่อยกัน
ตามขึ้นไป
คุณย่าคุณย่าเป็นแม่แล้ว
ทำไมไม่ให้อาจารย์นั่งรถอะโกเหมือนเล็ก
กิ้งกือ
ฮะ มันจะไม่มืดใช่ไหม
ใครใครใครมาเที่ยวแถวสระ ก็มาพักที่นี่ได้
บ้าน
มวกเหล็กจ้า ไร่อรุณวิทย์ไร่อรุณวิทย์
เกิดแขกเต็มเนี่ยไม่มีห้องอยู่
ไร่อรุณวิทย์นะจ๊ะ
แล้วอันนี้ใครบริหาร
เอ่อ ตอนแรกอะต้องทำ หลังๆไปดูแลแม่สามีก็เลยให้หลาน โตโต
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
เรากำลังดู
จะเดินไปเรื่อยๆ
เนี่ยอาจารย์
ห้องใหญ่อยู่นะ
ใช่
ห้องประชุมดีอยู่
ห้องประชุมใหญ่มาก
อืม จัดบรรยายได้เลย
แต่ว่า เล็กกว่าหมอสิงห์
อืมแต่บรรยายพื้นที่ที่นี่มันก็กำลังดีนะเพราะว่าคนจากกรุงเทพผมไม่ได้มาก็เฉพาะคนในพื้นที่ใกล้ๆก็มาจัดได้
อืม
ห้องนี้หว่านแหได้สบายเลยนะ เพราะป่าชุม
อาจารย์มาพักแน่ๆนะไม่ต้องเกรงใจ
ห้องป่าชุม
อาจารย์พาแอดมินมานั่ง
เอาเลยอาจารย์จมจม
ได้ขับรถได้ได้ อันนี้
ค่ะไร่อรุณวิทย์ขอโทษ
เมื่อกี้เมื่อกี้หมีบอกว่าไร่องุ่น ไร่องุ่นรีสอร์ทหมีบอกไร่อะไรนะ
ไร่อรุณ ไร่อรุณวิทย์
ไร่องุ่นรีสอร์ท
<laughs>
หัวอาจารย์เดินเร็ว
อันนี้บุปชาตินี่ห้องสัมมนาเลย
ไร่อรุณวิทย์
อ๋อ กี่คน
แม่ฮะ
ไม่ถึงร้อย
อันนี้ค่ะเป็นห้องประชุมเล็กค่ะอาจารย์
นี่ไปเลยฮะ
เก๋มาก
ตรงนี้ก็เป็นห้องประชุม
พยายามอยู่
คุณพ่อเขาเป็นคนชอบต้นไม้
มาละจียอนจัง
เอาต้นไม้ใหญ่เก็บไว้ทั้งหมดตอนคืน
สระว่ายน้ำ
ร้านอาหารชื่อชื่อดังจียอนจัง แห่งปราจีนบุรี
เขาว่าเขียนว่าสระว่ายน้ำด้วย
เนี่ยบ้านบ้านที่เป็น
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมลดสโลแกนร้าน อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
แล้วตรงนู้นก็ เขาก็
อร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึ๊งยืนรอ
บ้าน ที่นี่เวลาหน้าหนาวกลางคืนเย็นมาก
ใช่จะมีป่าในเขาเนาะที่ต้นไม้เยอะๆจะดี
เนี่ยเห็นกิ่งสีเลยนี่กำลังจะปลูก
มีสนามเอาไว้เล่นเตะบอลด้วย
โหหลังใหญ่
ยังไม่พอยังไม่พออยู่กันนะทานเนี่ยทั้งครอบครัว
เวลามากะทีฝนมาหมดเลยเหรอ
ก็เมื่อก่อนขนทั้งปูน
คำแรกติดใจ
มันลอยมา
คำต่อไปติดเตียง
ไม่ค่ะเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้เปิดให้เขาเข้ามา
อ๋อเมื่อก่อนคือเรามาอยู่ที่นี่
ใช่มาพัก
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ก็ก็ไล่สร้างอย่างเงี้ยเลย
ก็ไล่สร้างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เนี่ยแหละสระว่ายน้ำ
อันนี้สระว่ายน้ำค่ะอาจารย์
สระว่ายน้ำคนไปดู สุดฟ้า ต้องเดินแบบนี้
แล้วก็ที่ ออกค่ายได้เลย
ดีมากเลยมีปลาเตะ
ออกค่ายได้ปฏิบัติธรรม
ก็วันนี้มันวันธรรมดา
มันแบบ
อืม
นี่เขาเขาไม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
โอ้สระว่ายน้ำ
ต้นนี้มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
เออ คำ
นี่มันนานแล้ว
คำแรก คำแรกขึ้นสมองคำที่สองขึ้นสวรรค์
อันนี้ก็เป็นห้องจัดเลี้ยงอีกเหรอ
เป็นห้องอาหารที่
ใช่ค่ะ
แบบมาบุฟเฟ่ต์มา
ไม่ได้นอนนี่แต่
อันนี้ก็เปิดทุกเช้า
ใช่ ถ้ามีถ้ามีแขก
ใส่ส้นสูงขึ้นเขาเป็นไงล่ะ
และส่วนใหญ่อ่ะ
ไม่มีใครทำได้หนูนี่แหละ
กลุ่มสัมมนา
อ๋อเป็นพื้นที่สัมมนาซะส่วนใหญ่
เขาคือเดินเดินเข้ามา จองมาอยู่เป็นครอบครัวก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นสัมมนาเราก็จะจองหมดทั้งไร่ แล้วก็สัมมนาในห้องประชุม
คือปิดพื้นที่เลยเพราะว่า
ใช่เราเลยต้องมีบ้านเป็นของตัวเองไม่งั้น
อยากเล่นสไลเดอร์อะ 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 เอ้าอาจารย์ไปแล้ว
อ่าน้ำเขาไม่ได้ใช้แล้วนะ
ได้ขาแบบนี้ได้ไหม
สมสมสมมนา
ของเรา
เขาลงห้วยเตือนไม่ฟัง
เปิดแล้วจ้า
เขาได้กี่ไร่ร้อย
แม่ไม่ได้พูดค่ะ
เขาลงห้วยเตือนแล้วว่า
แม่ แม่ไม่ได้เตือน
แม่เตือนแล้ว
นี่ช่องไอพีนะจ๊ะ นี่ช่องไอพีจ้ะเนี่ย
ไม่ อย่าแกล้งดิ เจ้า ไม่มีรถด้วย อาจารย์เชิญขึ้นรถดีกว่า
เวลามันเดินไปตรงไหนมันก็
อาจารย์เชิญขึ้นรถเดี๋ยวอาจารย์
ต้นไม้ใหญ่ขวาง
ใช่แต่มัน
เป็นโซน
จะเอาชิดกว่านี้ครับอันนี้มันโล่ง
อาจารย์ขึ้นรถครับ
สะอาดสะอาดแบบนี้
เชิญค่ะอาจารย์ อย่าแกล้งอย่าแกล้งฉันคุณอย่าแกล้งฉัน
อาจารย์จะดู
ขึ้นเลย ขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะถ่าย
ไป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 
เอาพี่หมี
ขึ้นเลย
รอบ
วน
นี้ก่อน
คุณอย่าแกล้งฉัน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะคะอย่า
อย่าอย่าพึ่งนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะเลิก
เขาจะพาไป โอ้ย เย็นสบายบ๊ายบายไหนอะกลับห้อง
วันนี้ป่ามะขามเหรอ
ไกล
อันนี้ของเราเหมือนกันเหรอ
เดินไม่ไหวแล้วขึ้นรถดีกว่า เพราะว่าใหญ่มาก
ว่าไปร้อยไร่คือไปกี่ครับ
ทางนี้ร้อยกว่าไร่ทางนี้
สองร้อยไร่
สองร้อย
สามสิบ
อ่
ไร่
กว่าไร่
าใช่ ไร่นะคะคุณแก้ว
ทางรีสอร์ทสามสิบกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่โอ้โห
แล้วพื้นที่ป่าตรงนั้นไว้ทำสวนเหรอ
สองร้อยไร่
ใช่อะ แล้วก็มีปลูกผักไฮโดรปลูกมะม่วงปลูกกล้วย
สองร้อยไร่เดินไม่ไหวนะคะ
เอ๊ะเขาเหมือนเล็กเกือบสองร้อยไหม
เอาพี่มนต์อยู่ไหนวะ
ฮะ
พี่มนต์
แปลงนู้นร้อยกว่าไร่นะ
เกือบสองร้อยอ่ะ
อ่าตรงนี้สามสิบกว่าไร่แล้ว
เดินไม่ไหวค่ะ
นั่งรถเถอะค่ะ
ก็ฝั่งนู้นจอดรถ
อาจารย์นั่งหน้านะ
ทั้งหมดนั้นก็ใช่เหรอ
ฝั่งนู้นไม่ใช่
แห้งแล้วแห้งแล้วปัดได้แล้วเมื่อกี้ปัดไม่ได้เปียก
แต่จะมีอยู่แปลงใกล้ๆของสะพาน
กลับกรุงเทพไหมกลับสิจ๊ะ
แต่ก่อนจะทำเป็นที่จอดรถพอดีสะพานมันขาด ก็เลยย้ายที่
มันมีสะพานข้ามไป
ฮะ
อ๋อ